สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 31 พฤษภาคม คืนวันศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจเลยจัดมาให้ 2 คู่อีกเช่นเดิม โคเปนเฮเกนทีมอันดับ 3 โซนเพลย์ออฟลุ้นแชมป์เจอกับแรนเดอร์ทีมอันดับ 1 โซนเพลย์ออฟตกชั้น โดยคู่นี้เปิดราคามาเป็นโคเปนเฮเกนต่อ 1.25 ส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันของคู่นี้เป็นโคเปนเฮเกนชนะ 3 ครั้งและแรนเดอร์ชนะได้ 2 ครั้ง ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของโคเปนเฮเกนชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 8 ครั้ง ส่วนทางด้านแรนเดอร์ 10 เกมหลังชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 เข้าวิน 4 เสมอ 2 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง แม้ตามตารางคะแนนแรนเดอร์จะดูเป็นรองโคเปนเฮเกนมากกว่า แต่ฟอร์มช่วงหลังของทางเจ้าบ้านไม่ชนะใครมา 3 เกม ในขณะที่ทีมเยือนแรนเดอร์ 3 เกมชนะถึง2เกม แอดเชื่อว่าคู่นี้โคเปนเฮเกนน่าจะไม่ชนะขาด และมีมุมที่แรนเดอร์มีสิทธิ์ที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้ด้วย เพราะฉะนั้นคืนนี้อยู่รองแรนเดอร์ดีกว่าฟันธงโคเปนเฮเกนเฉือนแรนเดอร์2-1 ไปกันที่อีกคู่เวลาตี 1:45 ในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเชลบอร์นทีมอันดับ 1 เจอกับสลิโกโรเวอร์ทีมอันดับ 8 โดยคู่นี้เชลบอร์นต่อ 0.75 ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเชลบอร์นชนะได้ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและสลิโกโรเวอร์ไม่ชนะเลย ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของเชลบอร์นชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 2 ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนสลิโก้ 10 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 5 เข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลที่ผลงานต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เชลบอลเล่นในบ้าน 3 เกมหลังชนะรวดในขณะที่สลิโก้เล่นเป็นทีมเยือน 3 เกมไม่ชนะเลย ดูแล้วความร้อนแรงของเชลบอลน่าจะยังได้ไปต่อราคา 0.75 คิดว่าไม่น่ายาก 1 ลูกมาแน่รอลุ้นลูกที่ 2 ไปพร้อมกัน ฟันธงเชลบอลชนะสลิโก้โรเวอร์2-0 สุดท้ายนี้ขอฝากรวมโปรบอลอาหมวย 99 ค่าน้ำ4 ตังเริ่มต้น 10 บาท คืนยอดเสีย 6%สูงสุด 12,000 บาท และกิจกรรมทายผลฟุตบอลทุกวันเสาร์อาทิตย์ หากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ